คุณผู้ชมครับ เมื่อวานนี้มีมุมของคุณจตุพรพรหมพันธุ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือว่านปช.ไป พูดคุยออกรายการ แล้วก็พูดถึงบรรยากาศเรื่องของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีช่วงหนึ่งฮะที่คุณจตุพรเนี่ยพูดถึงการต่อสู้ทางการเมืองที่ตัวเองเนี่ยสู้มาตลอดชีวิต สู้กับเผด็จการ สู้ไปสู้มากลายเป็นตนถูกผลักไปอยู่ร่วมกับเผด็จการ ซึ่งเป็นข้อหาที่มีความรุนแรงมาก อ้างเรื่องเชียงใหม่ที่ไปช่วยหาเสียงเลือกตั้งอบจ.ทุกเรื่องราวมีการโจมตีใส่ร้าย ตนก็ลุกขึ้นต่อสู้ตามวิถีทางที่ต่อสู้มาตลอดชีวิต เพราะต้องยึดเรื่องของความถูกต้องและความดีงาม ที่ผ่านมาก็ตั้งใจจะไม่ฟ้องร้องดำเนินคดีกับใคร แต่เมื่อปล่อยไว้ก็ยิ่งได้ใจ กล่าวหาทุกเรื่องที่เป็นความเท็จ โดยเฉพาะเรื่องที่บอกว่าตนเองไปอยู่กับเผด็จการ ก็ต้องสู้กันต่อในชั้นศาล เพราะคนเราเนี่ยหากจะชั่วไปอยู่กับเผด็จการก็คงไม่มาเสียคนเอาตอนแก่ ซึ่งมันคือวิถีชีวิตของตนที่จากเด็กวัดก็ขึ้นมาต่อสู้ทางการเมือง คุณจตุพรเนี่ยไล่ตั้งแต่เหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมานะฮะพฤษภาธมิฬรวมไปถึงทุกเหตุการณ์ จนกระทั่งช่วงท้าย คุณจตุพรบอกว่า ผมก็ยังเป็นจตุพรเหมือนเดิม ร้องเพลงเดิมแต่อายุมากขึ้นมันก็ต้องลดคีย์ลงบ้าง แต่เนื้อเพลงมันเหมือนเดิม ทิศทางของนปช.จะเป็นอย่างไร หลังจากนี้เห็นควรว่าอยากจะให้ยุติองค์กรนปช.ลงครับ และอยากให้นปช.กลายเป็นตำนาน ทุกอย่างที่ต่อสู้กันมาเราไม่มีอะไรต้องติดยึด ทุกอย่างมันคือหัวโขน หากไปติดยึดมันต้องติดยึดยึดโยงกันมาตั้งแต่วัยเด็กไม่ใช่มายึดโยงเอากันแค่ตอนที่เราแก่แล้ว ดังนั้นจะเดินสายพูดคุยกับแกนนำในจุดต่างๆจังหวัดต่างๆให้ยุติองค์กรนปช.ให้เหลือไว้เป็นตำนานครับ
ค่ะ